อืม นี่ มาเร็ว
สวัสดีครับ
Say hi
บ๊าย
กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับเพิ่งกินอิ่มเรียบร้อย
วันนี้เป็นไงมั่งมาถ่าย อันอันนี้ก็เป็นเสื้อของนิวเว้ยเราวางโป๊นะเราโป๊
อุ้ย อุ้ย
พี่ซี นิวโป๊โป๊ ฟ้องเลยครับ ฟ้องเลย เราต้องทำหน้าที่ อุ้ย
มองไม่เห็น
สวัสดีครับ เห็นไหมพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยเสื้อสวยนะ
ใช่นี่เป็นเสื้อทะเลนะครับผมซึ่งเราเอามาจากใต้ทะเล
ทะเลครับ Official
พูดอะไรวะ
ง่วงเหรอพี่
เมื่อกี้หลับ เมื่อกี้หลับเลย
อ๋อเราเหรอ
เมื่อกี้กินข้าวแล้วก็นั่งหลับ
เฮียนั่งนั่งอยู่หลับ
นี่ครับ
แล้วแล้วแล้วประเด็นแบบว่าปากบอไหม แล้วมันมีจังหวะแบบสลึมสลือแล้วรู้สึกเหมือนเขาเอา น้ำผลไม้มาเสิร์ฟแล้วเห็นนอนอ้าปากวะ
อ๋อ ไม่ตอนนั้นยังไม่อ้าแต่มาแต่ตอนเขาไปแล้วเมื่อกี้อ้าเมื่อกี้อ้าอยู่
อุ้ย รีบรีบพูด
ไปแล้ว
รีบพูดแล้วนั่นแหละครับ ก็นั่นแหละนั่นเดี๋ยวก็เราก็ต้องรีบกลับกันแล้ว เพราะแบบเออเขาเช็คอินตอนเที่ยงใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แว่นเท่นะ
นั่นก็ทะเลไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เลย เฮียซีตื่นยังคะ
อันนี้ไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
อันนี้สิบเอ็ด
โมงแล้วเนี่ย
อันนี้สิบเอ็ด
โมงแล้วเนี่ย
อันนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่แล้วพี่
เดี๋ยวกำลังจะกลับนะครับผมก็สามารถ
ใช่
ใครที่อยากมาตามรอยพวกเราได้ก็มาที่
เซน
ตราด
ใช่
เซ็นทารารีสอร์ททะเลใช่ไหม
ใช่ครับผมเซนทาราที่ตลาดนะครับพี่ซีเสียงเป็น
ฮะ ตลาดอะไร
ตลาดตลาด
อ๋อตราด
จังหวัดตราดใช่
ตราด
ก็งงว่าเซ็นทาราที่ตลาดไปตลาดสดไหน
ตลาด
จะไปซื้ออะไรแล้วบ้าง เสียงไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันตั้งแต่มาแล้ว
เออ
เสียงเฮียเปลี่ยนอะ
นอนดึกกันทั้งคู่เลยไง
ใช่แต่ไม่เคยเปลี่ยนใจไม่เคยเปลี่ยนใจ
คู่เลยไง เป็นอากาศตอนเนี้ย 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 เป็นอากาศนั่นแหละครับก็ทุกคนก็นั่นแหละ
มองไม่เห็นเอาจริงวะ
เห็นไหมพี่
เฮ้ย
พี่ใส่แว่นไงมันมองไม่เห็น
อืมแสงแสงแดด
ใช่ ก็เลยแบบ
ที่แยงตา
ใช่แต่นิวนอนอิ่มใช่ปะ
<laughs> ไม่ได้ต่อด้วย
แต่คือแต่คือตอนนี้คือดำเรียบร้อยแล้ว
เออตามที่มาเราแบบไหม้แล้วอะตอนเนี้ย
ตากแดด
ทูโทน
ใช่ทุกคนฝาก เอ็ม วี อ่า How do you feel ด้วยนะครับ How do you feel ด้วยนะครับ
How you feel How you
อ๋อ อ๋อ
ฮา
feel เฮีย
ฮา
เฮีย
How you feel นะครับผมเรามา
แกล้งอ่ะ
กำกับเองลืมลืมชื่อเพลง
ดูกัน
นั่นแหละครับ
มันติดอะตอนแรกเราแบบ How do you feel
How do you feel แต่ตอนนี้เฮียไม่ลืมแล้วเฮียแกล้งเฮียแกล้ง
How you like that
อันนี้แกล้งอันนี้แกล้ง
นั่นแหละครับผมก็เห็นแบบ
เฮ้ยสร้อยน่ารักนะสร้อยนิ้วก็น่ารัก
โอ้ยขอบคุณครับนี่
นี่ทุกคนทุกคนดูสร้อยทั้งสองคนนี้นะครับ
ใช่ครับผม
นี่อันนี้
นี่
เป็นซอย
ก็คือแบบเก็บมา จากตรงนี้
จาก
เปลือกหอย
ชายหาด
ใช่
แล้วใครเป็นคนร้อยให้
ฮะ
ใครเป็นคนร้อยซอยให้
คุณหมอครับร้อยใหม่ให้ไม่ใช่ อันนี้พูดเล่นนะครับ
เฮ้ยแต่แบบได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนเลิกประมาณตีสองตีสามนี่ใช่ไหม
ใช่จะตีไหนก็ ไม่ไม่เล่นดีกว่า
ชงเข้านิวตลอดนั่นแหละครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ซีเป็นคนกำกับเองส่วนนี้ก็เป็นซิงเกิลที่
อ๋อนี่คือจะบอกจะบอกจะบอกว่า นี่ไปไหนก็ไปเถอะไล่แล้วใช่ไหมแล้วก็เล่ยพูดส่งให้แล้วก็เลย
ไม ไม่
ได้
ฝากผลงานให้หน่อย
บอกกันดีๆก็ได้
ไม่ ไม่ไม่
ใช่บอกกันดีก็ได้เดี๋ยวเดินไปเอง
อืม
ไม่เราไม่อยากให้ไปเราเหงาเราแบบไลฟ์คนเดียวนานแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ซีเป็นผู้กำกับส่วนอันนี้ก็เป็นซิงเกิลของน้องนิว
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยครับ
เดี๋ยว เจอกันแล้วก็ฝากเสื้อทะเลที่พวกเราใส่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เรามาถ่ายถ่ายถ่ายแบบกันเนาะ
ใช่ครับผมเป็น
มีทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเสื้อทะเลจะออกมาประมาณห้าร้อยกว่าตัวใช่แล้วก็ ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไลฟ์ด้วยเมื่อวานถ่ายมี
ไม่รู้
เออเออใช่ครับผมแล้วก็แบบ
ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ใครที่เดี๋ยวเราประกาศทาง Official นะครับเพราะว่าใครที่ซื้อเสื้อทะเล ตาม voucher ที่กำหนดก็ จะสามารถแบบว่าได้ส่วนลด photobook ในราคาพิเศษด้วย
อ่า
อืม
ใช่
เหรอ
ใช่
เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
เหมือนอันนี้อันนี้ผม
นี่
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อวาน
เพิ่งรู้
นี่นี่รู้ไงนี่รู้เออนี่รู้
ถ่ายเอ็มวี
โอ้แต่เสื้อเสื้อสวยจริงผมชอบ
ไง ใช่
มีหลายสีมาก
สวยเหมือนใคร
สวยเหมือน
เจมส์สุปะ
พี่เจมส์
โอ้ย
เออเคยบอกว่าเจมส์สุ
ซูมซูม
สวยเหมือนพี่เจมส์
ซูมให้ขนาดนี้
เจมส์สุสวยเจมส์สุสวย
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
Nunew น่ารัก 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 ลองดูขาเฮียเลย ลองดูขาเฮียเลย ก็ไม่รู้ว่าไป position ไหน
โอ้ย
ขาล็อกอะ
อยากให้ทุกคนเห็นขาเฮียเมื่อกี้
เป็นทูทูโทนหมดแล้วทุกคนตอนนี้
เป็นผู้ชายขาล็อกครับ
ทำไมครับ
เป็นผู้ชายขาล็อกครับ
ทำไมครับ
ไม่เคยฟังเพลงหรอ
เคยดี
มันร้องไงนะ
อันนั้นผู้สาวค่ะเราไม่ใช่เหรอ
เอ่อ ผู้สาวขาล้อ
อ๋อผู้สาว
น้องเป็นผู้สาวขาล้อ น้องเป็นผู้สาวขาล้อเรียนเรียนเรียน
เออสาวขา ลอ
อ๋อ เพิ่งตื่นนะฟังอีก
โอเค
ง่วง
อันนี้แบบเราต้องรีบไปเก็บของไหมหรือว่าไม่ใช่ไหมชิวๆใช่ไหม
มันก็เดินผ่านรู้ไหมเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ดี
เออ
เจไปไหนแม็กไปไหน
ไปไหนพี่
พูดปิดคลิปหรือยังอ่ะ zeenunew พูดปิดคลิปแล้วกัน
โอ้ย เฮ้ย จริงเหรอพี่คิดว่า
เนี่ยจริงเนี่ยกำลังจะพูดปิดคลิปเนี่ย
ใช่ครับฝากติดตาม
โอ้หายไปไหนกัน
vlog ด้วยนะครับผมเป็น vlog ที่ตลาดนี่แหละครับ
ถ่ายกันเล่นชิวๆน่ารักน่ารักสไตล์นุ่มดิเรียวๆ
ใช่ครับผม ใช่เรียวๆ
ใช่ไหม
ใช่
no script อุ้ย หาดหาดสวยจังนะ
มาปิดคลิปกัน
แหม
เอ้ยหาดหาดสวยจังนะ
มาปิดคลิปกัน
แหมตัวเองอ่ะก็อืม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมส์พี่ซีกับน้องนิวเดี๋ยวขอตัวไปเก็บกระเป๋ากลับก่อนนะครับ
ได้ครับผมเจอกันครับทุกคน
ครับ
เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ทำเสียงน่ารักทำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่อยู่ด้วยกันไปไหน ไม่อยู่ด้วยกันไปไหน
โอ้ยปิดคลิปดีกว่า โอ้ยปิดคลิปดีกว่า